อ่ะมาเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สบายดีไหมครับ
สบายดีมากค่ะ
ภาษาฝรั่งเศสสบายดีไหมพูดว่าอะไรครับ Comment
Comment vas-tu?
Comment vas-tu สบายดีไหม Ça va สบายดีนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน
สบายเลยสบายเลย
ช่วงนี้โควิดที่ฝรั่งเศสนะคะ บูมมากเลยค่ะ ก็ขึ้นมาเป็น 40,000 40,000 กว่าต่อ 24 ชั่วโมงนะคะ ก็ปกติแคว้นเจนเนี่ยไม่ใช่แคว้นสีแดง คือหมายถึงคนไม่ได้ติดเยอะขนาดนั้น แต่ว่ามาระลอกเนี้ยระลอกที่ 2 กลายเป็นว่าติดกันไปด้วยนะคะ ตรงนี้มันมาตั้งแต่เมืองลียง ซึ่งเป็นเมืองใหญ่อยู่เนาะเป็นเมืองใหญ่เป็นอันดับ 2 ของปารีสใช่ไหมคะ ติดมาเสร็จปุ๊บก็คือแคว้นนี้ทั้งแคว้นเลยค่ะ ก็คือเคอร์ฟิวกันหมดทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็เคอร์ฟิวนะคือ3 ทุ่ม ถ้าออกจากบ้านก็จะโดนปรับ 135 ยูโร พี่แอร์โควิดเป็นยังไงครับ มันคืออะไร
C'est des choses que c'est très dangereux et qu'il y a des chimiques dedans.
มี chimique อะไร <laughs> ว่าโควิดคือสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่อันตรายมาก <laughs> นะคะ ชอบโควิดไหมครับพี่แอร์ครับ
ไม่
ทำไมถึงไม่ชอบครับ
ไม่
ทำไมถึงไม่ชอบ
ไม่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 
โควิดคือเพื่อนปีแอร์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรออ๋อถือว่าเป็นเพื่อนสนิทกันซะอีก <laughs> เพื่อนสนิทของปีแอร์คือโควิดใช่ไหม
ไม่ใช่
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 วันนี้อากาศก็ย่ำแย่สุดๆเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนไทยทุกคนที่อยู่ฝรั่งเศสหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ปลอดภัยเนาะ โอเค วันนี้เจนอยากจะมาช่วยสรุปให้นิดนึงนะคะ มีหลายคนหลายคนเลยล่ะ ที่มาแล้วเหมือนไม่อยากกลับบ้านอะคือรู้แหละว่ามันกลับไปเมืองไทยคือเราต้องกักตัวใช่ไหมคะ กักตัว 14 วัน แล้วคือ process อะไรมันก็ยุ่งยากเนาะ อยากจะขออยู่ต่อ มันทำได้ไหมนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย process ของการขอวีซ่าต่อมันมีมานานแล้ว ตั้งแต่ก่อนโควิดมันก็มีมานานแล้ว คือแม้ว่าคุณจะขอมาเป็นวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ หรือจะเยี่ยมเยือนในระยะสั้นนะคะ อันนี้คือ Type C ระยะสั้นเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะไปขอต่อวีซ่าได้นะคะ เพื่อที่จะขออยู่ต่อ แต่เขาจะมีเงื่อนไขอยู่ 3 ข้อโดยปกตินะ คืออย่างแรกเลยก็คือมันควรจะเป็นเหตุผลเรื่องของความไม่ปลอดภัยในประเทศที่เรากำลังจะกลับไป อย่างเช่นว่าถ้าเมืองไทยเนี่ยมี earthquake มีแผ่นดินไหว มีอะไรก็แล้วแต่ที่กลับไปแล้วมัน ไม่ปลอดภัยกับตัวเราอ่ะอันเนี้ยก็ขออยู่ต่อได้นะคะ หรืออย่างที่สองก็คือเรื่องของคอขาดบาดตายอย่างเช่นเราอยู่มาแล้วแบบเป็นโรคอะไรสักอย่างรุนแรง อย่างสมมุติว่าคุณมาอยู่นี่แล้วก็ติดโควิดอย่างเงี้ยนะคะ ไม่สบายหนักไม่ว่าจะตัวเองหรือว่าครอบครัวก็มีสิทธิ์จะขอต่อได้นะคะ แล้วสุดท้ายก็คือเรื่องของอาชีพคือเหมือนกับมาทำงานหรือ คือคนอันนี้สำหรับคนที่ขอวีซ่าระยะสั้นในแง่ของการมาทำงานหรือว่าเป็นนักเรียนใช่ไหมคะแล้วมันมีโปรเจกต์หรือมีบางอย่างที่มันทำไม่เสร็จสิ้นน่ะแล้วเราต้องการขอต่ออันเนี้ยนะคะมันจะอยู่ในเงื่อนไข3อันนี้ซึ่งเขามีแบบเนี้ยมานานมากแล้วแต่ทีนี้หลายคนมาเนี่ยอาจจะมาเยี่ยมแฟนนะคะมาจดทะเบียนปักมาจดทะเบียนสมรสแล้วก็มาอยู่ได้ครบวีซ่าแล้วก็ยังไม่อยากกลับนะคะก็แนะนำว่าให้ไปติดต่อนะคะก็คือขอ ตรงหน่วยงานที่เขาดูแลเรื่องนี้นะคะก็คือชื่อ Prefecture นะคะซึ่งถ้าอ่านเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะอ่านว่าคือจะเขียนว่า Prefecture นะคะ Prefecture ก็คือเป็นหน่วยงานหรือองค์กรที่เขาดูแลเกี่ยวกับการออกเอกสารนะคะคนเข้าเมืองต่างๆซึ่งเขาจะดูแล คนที่จะขอต่อวีซ่าด้วยนะคะเราต้องติดต่อที่นี่ไม่ใช่ไปติดต่อที่สถานทูตนะคะไม่เหมือนกับตอนที่เราขอวีซ่าที่เมืองไทยเนาะเราก็ติดต่อสถานทูตเพื่อที่จะขอวีซ่าแต่ว่าตอนที่เราขอวีซ่าต่อที่เนี่ยค่ะเราต้องติดต่อที่สถานที่นี้เท่านั้นนะคะคือ Prefecture แล้วช่วงนี้มันเป็นโควิดเนาะหลายๆที่ คือคิดว่าทั่วประเทศฝรั่งเศสแหละเขาก็เหมือนปิดอะไม่ให้ก็คือไม่ได้เปิดออฟฟิศให้เราสามารถไปยื่นเอกสารหรือว่าติดต่อได้เลยนะคะตอนนี้มันเลยลำบากมากๆจริงๆคือเจนมีคนโทรมาเยอะแหละว่าแบบทำยังไงดีคือเหมือนติดอยู่ที่นี่นะคะ ก็ ติดต่อ Prefecture ไม่ได้คือเข้าเว็บไซต์พยายามจะกด rendez-vous หมายถึงจะขอ meeting ขอทำนัดจะขอยื่นเอกสาร คือ Prefecture ในแต่ละเมืองมันก็ไม่เหมือนกันอีกอ่ะคือเหมือนกับแต่ละเมืองเขาก็มี process ไม่เหมือนกัน บางที่ก็บอกว่าต้องติดต่อทางโทรศัพท์บางที่ก็บอกอินเทอร์เน็ตเท่านั้นอะไรเงี้ยบางที่ก็ไปรษณีย์อะไรเงี้ยใช่ไหมคะก็ไม่เหมือนกันแล้ว process อะไรก็ไม่เหมือนกันก็เลย บางคนก็แบบมีปัญหาเยอะมากนะคะก็เจนก็เลยแนะนำไปว่าโอ้ยถ้ามีปัญหาเยอะๆจริงๆกับการติดต่อ Prefecture นะคะ ให้ไปลองติดต่อสถานทูตไทยนะคะลองติดต่อสถานทูตไทยที่ฝรั่งเศสดูว่าเขา อาจจะช่วยอะไรเราได้นะคือเราไม่ได้ตั้งใจที่จะอยู่เกินแต่ว่าเราอ่ะมีความประสงค์ที่จะขอต่อ ก่อนที่วีซ่าจะหมดอันนี้สำคัญมากนะคะคือเราจะต้องเริ่มกระบวนการทั้งหมดก่อนที่จะหมดวีซ่านะไม่เอาแบบว่าวีซ่าหมดแล้วค่อยมาติดต่อนะคะเราจะไม่ทำแบบนั้นนะอันนั้นคือเหมือนเราไม่ได้กระตือรือร้นที่จะต่อนะคือเราต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเรามีความประสงค์แล้วก็มีการ พยายามจะทำ process เนี่ยให้เสร็จนะคะก่อนวีซ่าจะหมดแต่เนื่องด้วยเหตุโควิดเนาะเนื่องด้วยแบบการที่เราติดต่อสถานที่นั้นไม่ได้จริงๆนะคะก็เขาก็ทางสถานทูตอาจจะมีคำแนะนำดีๆหรือจะช่วยเหลือติดต่อประสานงานอะไรให้เราก็ทำก็อาจจะเป็นไปได้นะคะจึงจะแนะนำไปหลายคนละแล้วก็น่าจะโอเคกันหมดเพราะว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีใครติดต่อกลับมานะคะก็คือไปสุดจบสุดท้ายที่สถานทูตไทย นะเจนก็เลยจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ ว่าลองไปที่ Prefecture ก่อนนะถ้าไม่ได้ไม่ไหวจริงๆ ก็ลองไปถามสถานทูตไทยดูนะคะ เอาแบบนี้ละกันเนาะทีนี้ ตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีก็แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครแบบไม่รู้จริงๆจะทำยังไงแนะนำอย่างหนึ่งนะก็คือ ให้เตรียมจดหมายไว้ด้วยนะคะ ว่าเราวัตถุประสงค์ของการอยู่ต่อของเราเนี่ยคืออะไร นะคะ โดยเฉพาะการใส่เหตุผลเรื่องครอบครัวเป็นหลักนะคะ อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าถ้าเราอยู่ด้วยเหตุผลอื่นๆ อย่างเช่นทำงานท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ ไม่แนะนำนะคะ ขอให้อยู่เป็นลักษณะต้องการมาอยู่ร่วมกับคนรักนะคะ จะจดทะเบียนกับแฟน จะมีเหมือนสร้างครอบครัวด้วยกันอย่างเงี้ยโอเค เพราะว่าคือประเทศนี้คือเขา ไม่สามารถที่จะ คือเขาสนับสนุนอะในเรื่องเหตุผลของครอบครัวมากนะคะ เรื่องอื่นๆพยายามอย่าใส่นะ อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำหนึ่งนะคะ ก็ใครมีคำถามหรือต้องการคำปรึกษาอะไรก็ติดต่อมานะคะ โควิดระบาดสุดๆเลยจริงๆนะ เพื่อนเจนนะคะ ที่รู้จักสนิทกันเลยติดไปแล้ว1คน นะเจนก็ภาวนาขอให้เพื่อนๆทุกคนปลอดภัยนะคะอันนี้ครอบครัวหนึ่งละไปแล้ว1คนนะคะ ก็ คอยจะถามเขาตลอดว่าเป็นยังไงแบบ จะกินอยู่จะอะไรยังไง เพราะว่าเขาก็มีลูกเล็กด้วยเนอะมีลูกเล็กเราต้องเลี้ยงลูกด้วยนะคะแล้วตัวเองเป็นโควิดก็คือลำบากมากจริงๆในต่างประเทศไม่สามารถที่จะ มีคือไปหาคุณหมออย่างเงี้ย เขาก็ไม่ให้เราอยู่ที่โรงพยาบาลไม่สามารถรักษาอะไรเราได้เลย ก็แค่ให้ยาใช่ไหมคะ คือรักษาตามอาการ เป็นไข้ก็กินยาแก้ไข้ ปวดท้อง ท้องเสียก็รักษาตามอาการ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าโควิดจริงๆ ถ้าเกิดว่าโคม่าจริงๆ คือหายใจไม่ออกแล้วนะคะ แบบจะตาย อันเนี้ยคือค่อยเรียก รถพยาบาลมารับได้ นะ อันนี้ก็คือลักษณะของการดูแลรักษาในต่างประเทศแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนนะคะ ไม่ติดดีที่สุดเลย ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงแบบอย่าทำให้ตัวเองไปอยู่ในที่ที่เสี่ยงนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ใส่มาสก์ล้างมือนะคะ ทำตัวเองให้ปลอดภัยเข้าไว้ดีที่สุดนะ โอเคค่ะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ